ตามรายการเลยนะ คุณลูกค้ากับปาเจโร่สปอร์ต จี ที ค่ะปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด เครื่องสองพันสี่กับเกียร์ออโต้แผน เค เอ ก็มีให้ค่ะออโต้เซฟตี้แคร์พลัสก็มีราคาเปิดประมูลคันนี้ ห้าแสน บาท
ห้าแสนบาท
เปิดราคาได้เลย
ห้าแสนถ้วนค่ะลูกค้าสนใจไหม
ใช่แล้วค่ะแผน เค เอ ก็มีให้นะ
ใช่แล้วค่ะ
ออนไลน์จ๋ากดเลย
กดเลยค่ะ
กดเข้าร่วมมาแล้วสนใจกดปุ่มเดิมเลยค่ะ
รับราคาเปิดไปเลยค่ะ
และสนใจคันไหนต้องกดปุ่มสีแดงกดเข้าร่วมประมูลกดเข้ามาจอยไว้ก่อนได้
ใช่แล้วค่ะลูกค้าไม่มีคู่แข่งขายราคาเปิดให้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กดปุ่มเดิมเลยนะ สามศูนย์ศูนย์แปดสาม
กดอีกครั้งค่ะลูกค้า
เพื่อเป็นการยืนยันราคามาเลย
ใช่แล้วค่ะ
คุณลูกค้าแผน เค เอ มีให้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีรายชื่อทำพอแผนคุณลูกค้าสามารถใช้ได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ปาเจโร่สปอร์ตตัว จี ที ในราคา ห้าแสน บาท
ว่าไงคะลูกค้าราคานี้
ใช่แล้วค่ะจะได้แบบมาในปี สองพันสิบแปด ได้เกียร์ออโต้
เกียร์ก็ออโต้ค่ะ
สีเทาคันนี้ในราคา ห้าแสน บาท
ห้าแสนถ้วนๆค่ะ
กดเลยค่ะออนไลน์จ๋า สามศูนย์ศูนย์แปดสาม
กดเลย
คิดช้าคู่แข่งตามมานะ
ตามมาแน่นอนค่ะ
ผ่านไปแล้วปรับขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ
ลูกค้ารับราคาเปิดไปเลยนะ
ไม่มีปรับลงแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ปรับขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซื้อตอนนี้รับราคาเปิดแน่นอน
รับไปเลยราคาเปิด
ในราคา ห้าแสน บาท
ห้าแสนถ้วน
หรือจะเป็นที่ร้านดีคะ
ท่านใดก่อนดีคะ
ที่ร้านหามั่นใจแล้วยกมือชู wristband คันนี้มี เค เอ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ตามบริการเลยค่ะ มีแผน K และมี Auto Safety Care Plus ค่ะ สามศูนย์สองสองสี่ค่ะ
รับไหมลูกค้า
กดเข้ารอบประมูลมาเลย
กดเลย
ใช่แล้วค่ะ มีรายชื่อทางฟอร์แฟนไว้สามารถใช้ เค เอ ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณค่ะเปิดราคามาก่อนแล้วนะที่ สามศูนย์ศูนย์แปดสาม มีมากกว่าเลยเลยค่ะ ห้าแสนบาทราคาอะไรซึ่งต่อกดนะ ห้าแสนบาทราคาตอนนี้ ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าแสนบาทนับสอง
นับสอง
ห้าแสนบาทที่ออนไลน์ชิปป้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์แปดสามซื้อต่อกระบินราคาเลยนะกดเขาร่วมมาแล้วซื้อต่อคนเลย ห้าแสนบาทสองพันรับเป็นแล้วค่ะ ห้าแสนสองพัน ห้าแสนสองพันนับหนึ่งห้าแสนสี่พันออนไลน์ซื้อต่อกระบินราคา
นับหนึ่ง
ห้าแสนสี่พันนับหนึ่งห้าแสนสี่พันนับสองห้าแสนสี่พันบาทที่
นับหนึ่ง นับสอง
สามศูนย์ศูนย์แปดสามซื้อต่อกระบินราคาเลยค่ะ ห้าแสนสี่พันบาทราคาออนไลน์ ห้าแสนสี่พันบาทนับ สามไข่ค่ะ
ตกลงขายที่ราคา ห้าแสนสี่พัน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์ศูนย์แปดสาม สามศูนย์ศูนย์แปดสาม ประมูลได้ไป ห้าแสนสี่พัน บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ ถัดมาชมต่อ